สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยาจะมาบอกเคล็ดลับในการ ทำให้อโกลนีมาเนี่ยเกิดยอดขึ้นมาใหม่นะคะ อยากจะให้ดูค่ะ อันนี้เขาจะเป็นต้นสูงแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกแสงเงินแสงทองค่ะทุกคนต้นเขาสูงแล้ว พูดถึงนะคะ คือต้นเขาค่อนข้างที่จะสูง นี่เป็นเกือบเกือบจะ เกือบจะสิบข้อเนี่ยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะสูงแล้ว อันนี้ฟอร์มเขาจะไม่สวยแล้วนะคะ แต่ว่ายาจะเก็บไว้เป็นต้นแม่ ซึ่งยาก็เอา ไอ้ไอ้ตัวแม่เขาจริงๆอ่ะออกไปแล้วนะคะ ยาตัดท่อนแล้วก็ไอ้ตัวปลายเนี่ยคือคือยาก็เอาไปเลี้ยงเขาไปอบเขาไว้นะคะ แล้วก็ไอ้ตัวท่อนเนี่ย ยาก็เอามาเลี้ยงเขาอีกทีนึง อันนี้ก็คือเป็นตัวแม่อีกทีนึง สูงแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องตัดค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวยาจะให้ดูที่ยาตัดแล้วเลี้ยงท่อนนะคะ มาค่ะทุกคน นี้เลยค่ะ จากต้นแม่เมื่อกี้นะคะ ยาก็ตัด เห็นไหมคะ ยาตัดท่อนจริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะคะ ยาตัดท่อนเนี่ยจริงๆมันต้องตัดสั้นกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ยาตัดมาเพื่อที่จะเลี้ยงเขาก่อนนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงเขาก่อนแล้วเดี๋ยวยาตัดอันเนี้ยเอาไปชำอีกทีนึงนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเกิดต้นใหม่ แล้วเกิดยอดเยอะมาก เกิดหน่อเห็นไหมคะทุกคนเนี่ย อยากจะให้ดูเห็นไหมคะ เนี่ยแค่แค่หน่อหน่ออันเดียวนะคะ ที่ยาแบ่งต้นเขามาชำเนี่ยค่ะทุกคน ก็คือยาจะได้ตั้งสามหน่อนะคะ น่าจะใช้เนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนได้ค่ะทุกคน เขาจะเกิดต้นใหม่ต้นสวยสดแล้วก็ฟอร์มสวยค่ะทุกคน ต้นแสงเงินแสงทองเขาจะเป็นสีชมพูสวยนะคะ ก้านเขาจะเป็นตัวก้านสีชมพู และข้างในก็จะเป็นแดงๆแบบนี้ค่ะ ลักษณะเด่นของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แสงเงินแสงทองสวยมากเห็นไหมคะ อันนี้ยาสามารถที่จะ ตัดแล้วเอาไปชำต่ออีกได้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีตอเนี่ยนะคะ ตอ ต่อยอดขึ้นเห็นไหมคะ เนี่ย ยาสามารถที่จะตัดตรงจนสุดนี้เลยนะคะ ทุกคน ตัดสุดนี้เลย เดี๋ยวยาจะตัดให้ดูนะคะ ตัดเอียง เดี๋ยวนะคะ ตัดเอียง สี่สิบห้า องศานะคะ เนี่ยตัดให้ชิดโคนนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่า มันมีลูกขึ้นมาแล้ว แหมเห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน นี่ นี่นะคะ ก็จะได้หนึ่งท่อนละ เห็นไหม อันนี้จะมีตาขึ้นเยอะเลยนะคะ ประมาณ สามสี่ ตาเนี่ย ยาสามารถที่จะแบ่ง แล้วเอาไปปักชำได้นะคะ แล้วก็เกิดจะมันจะเกิดยอดไวมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ถ้าเราเห็นตาแบบเนี้ย เนี่ยเขาจะขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ปล่อยค่ะ อันนี้ยาเอามาไว้ข้างในก็ปล่อยให้มันแห้งนะคะ สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็เอา กาบมะพร้าวเนี่ยเข้าเข้าไปข้างในชิดชิดชิดเขาปกคลุมเขาไว้ ก็เขาก็จะชุ่มชื้นนะคะ นี่ อย่าลืมนะคะทุกคนเนี่ยอีกพันหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้อีกพันหนึ่งยาก็อันนี้เหมือนกันค่ะทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ยตอของเขาเห็นไหมคะ ยาก็จะเอามาชำไว้ แล้วก็จะมีลูกเห็นไหมคะ มันจะเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ จากตอเล็กๆที่ยาให้ดูอะค่ะ เขาก็จะเกิดขึ้นมาเห็นไหมคะ เราก็จะได้พันธุ์เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ นี่ในนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน เนี่ยยาเอาตอนี่นะคะมาชำ พอชำเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีต้นขึ้นมา หน่อขึ้นมาตาม ไอ ตามข้อค่ะ มันจะมีข้อแล้วมันจะมีไอตัวเม็ดเป็นตุ่มๆนะคะ ถ้าใครสังเกตเนี่ย มันจะมีเม็ดเป็นตุ่มๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดเป็นตุ่มๆแบบเนี้ย เนี่ยแหละค่ะที่เขาจะเกิด หากเราวางไว้ใต้ดินเนี่ยนะคะ เอาดินถมไว้เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีขึ้นมาแบบหน่ออย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเห็นไหม ยาได้พันเยอะเลย ตัวนี้ก็เหมือนกัน อยากจะให้ดู อันนี้ค่ะ อันนี้ยาถมไม่ไม่ไม่ได้เอายา อ่าดินถมใช่ไหมคะ เขาก็จะเกิดตามหน่อหน่อตามยอดขึ้นมาแบบเนี้ย เห็นไหมคะ ในตามต้น คือเราต้องกล้าที่ คือถ้าเราเห็นต้นที่มันสูงใหญ่แล้วอะเราสามารถเอามาขยายแบบนี้แล้วได้เราได้ต้นใหม่ที่มีฟอร์มสวยสดนะคะ ให้ดูอีกต้นหนึ่งค่ะทุกคน อยากให้ดูอีกต้นหนึ่ง นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นฟอร์มใหม่สวยใบจะสดนะคะ เนี่ยอโกลนีมาเนี่ยเขาจะเลี้ยงง่ายเห็นไหม อันนี้ยาใช้แบบตอค่อนข้างสูง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน ยาก็เลยต้องใช้ตอสูงหน่อย หากใช้ตอเตี้ยจนเกินไปนะคะ ทุกคนเนี่ยโอกาสเน่าก็จะมีเยอะ เพราะว่ายาจะวางไว้ทั่วๆไปอะค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำโรงเรือนหรืออะไรอะค่ะ ก็คือเหมือนเราปลูกที่บ้านบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะ วางไว้ตรงไหนมันก็จะเจอฝนฤดูฝนก็จะเจอความชื้นความแฉะก็จะมากขึ้น เราก็จะไม่ต้อง คือมองลักษณะว่าเราไม่ต้องไปรดน้ำบ่อย แต่คือ การเน่าของลำต้นเนี่ยมันก็จะมีเยอะขึ้น เพราะว่าเราใช้ลำต้นใช่ไหมคะ ในการมาชำ ดังนั้นเราก็เลยต้องต้องปล่อยให้สูงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทาปูนแดงไว้นะคะ ใครมีปูนขาวปูนแดงค่ะ ก็ทานะคะ ให้แห้งสักพักหนึ่งแล้วเราก็เอามาชำ นะคะ นี่เห็นไหมคะ ได้ต้นใหม่เลย นี่ยาจะให้ดู ยาเพิ่งชำไปประมาณ น่าจะสองอาทิตย์ได้ค่ะทุกคน เห็นไหม นี่มีตอเกิดขึ้นแล้วนะคะ นี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหม นี่แหละ นี่นี่นี่ตอนี้ละค่ะ มันจะไปเป็นต้นใหม่อีกทีนึงนะคะ นี่ เพราะยาทราบแบบว่าไอ้นี่เดี๋ยวยาให้ดูละ อันนี้กระถาง กระถางไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นละ <laughs> เพราะว่าเขาน่าจะพึ่ง เพราะว่าสองอาทิตย์ล่างน่าจะยังไม่เยอะค่ะทุกคน แต่เราจะเห็นหน่อละ แล้วก็เห็นความเจริญเติบโตของเขาละ นี่แบบนี้คือรอดค่ะทุกคน แล้วยาก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็คือรู้แล้วว่ารอดแน่นอนก็คือเราจะได้ต้นเนี้ย เห็นไหมคะ อย่าลืมไป ถ้าเห็นต้นที่มันใหญ่ๆ มันแก่แล้ว เอามาขยายพันธุ์แบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าทิ้ง อย่าคิดว่าโอ๊ยปล่อยให้มันตัวสูงไง เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดมันพันธุ์นี้จะ อ่า อโกลนีมาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้แตกนะคะ หากเขาต้นใหญ่ต้นแก่แล้ว คือเราต้องเอามาทำให้เขาเหมือนเกิดใหม่อะค่ะ เหมือนทำสาวให้เขาใหม่นะ ก็คือตัดท่อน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 เนี่ยค่ะ แล้วมาเพาะชำใหม่ค่ะ ทุกคนเราก็จะได้ต้นใหม่แบบนี้ และที่สำคัญอย่ามีเคล็ดลับในการทำน้ำยาเร่งรากง่ายๆค่ะทุกคน นั่นก็คือ น้ำยาชูกำลังค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ยานิยมใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่นี่คือเรื่องจริง ยาก็จะใช้อันนี้นะคะตลอด แล้วเดี๋ยวยามาผสม ยายจะใช้หนึ่งฝานะคะ ผสมกับน้ำนะคะ เทลงไปเลยค่ะทุกคน ยาใช้แค่นี้ละค่ะทุกคนน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ถ้าต้นไม้ประมาณนี้ยาจะไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ก็คือยาใส่ละอ่ะให้คนเขย่าให้เข้ากันนะคะทุกคน เสร็จแล้วยาก็ลดลงไปเลยค่ะ นี่คือน้ำยาเร่งรากอย่างดีนะคะ น้ำยาเร่งรากเลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่ละค่ะ ทำไม ทำไมถึงแตกหน่อเก่งจังเลย ทั้งๆที่มันเป็นแค่ เป็นแค่โคนต้นแบบนี้ ทำไมแตกก็เพราะยาใช้วิธีนี้ล่ะค่ะทุกคน โอ้ว้าว เห็นไหมคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปขยายพันธุ์โดยตอนี่นะคะ หรือต้นลำต้นนะคะ อโกลนีมาขยายง่ายค่ะ โดยใช้น้ำยาเร่งรากจากสิ่งที่เราใช้อยู่เลยประจำนี่แหละค่ะ นั่นก็คือน้ำยาชูกำลัง อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ เพื่อจะเขาจะทำสาวให้เขาใหม่ได้ต้นใหม่ต้นอ่อน พุ่มสวยแตกกอเก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ กดติดตามยาไว้นะคะ เดี๋ยวยามาบอกเคล็ดลับดีๆในการเลี้ยงอโกลนีมานะคะ สวัสดีค่ะ